บ ไลฟ์ดูรถกับ Te Premium วันนี้นำเสนอรถสวย รถหายากนะครับ คัดเองแล้วกับมือ วันนี้เรามาดู C220D กัน โอ้ นะอันนี้มาดูไปพร้อมๆกันเลย นะครับดูแนวตรงนี้มีการงัดไหม อันนี้เนียนเรียบไม่มียุบไม่มีบุบ นะครับแนวขอบประตูเป็นไงนี่ตรงนี้ ปั๊บ มันต่อกันกลืนไหมปึ๊บ นี่คือเบื้องต้น อันนี้ไม่จำเป็นจะต้องโดนชนหรือไม่โดนชนนะอันนี้มันมาจากการประกอบ จากโรงงานเลย อันนี้เหลื่อมนิดนึงไม่เป็นไร สีเดิมอยู่หรือเปล่ามาดูกันนะครับ นี่เป็นตัวอวังกาศ มันจะเป็นตัวอวังกาศ โอ้ ไม่ใช่นี่หว่า อันนี้เป็นตัวรองท็อปเพราะข้างในเป็นอันนี้ ตัวนี้ปี 2019 แล้วนะครับ 125 1.25 ล้าน ยางปี 25 นะไม่ต้องไปดู ไหนดูรายละเอียดกันดิเราจะ คุม คลิปหนึ่งเนี่ย อะไรวะเนี่ย ให้อยู่ในประมาณ10 นาที นานกว่านั้นแม่ง ไม่ดี เต็นท์นี้รถสวยนะครับเพราะคัดรถมาแล้ว โอเคไม่บุบ ไม่ถลอก ยิ่งสีเดิมอยู่เลยนี่หว่า เนี่ยดูตามขอบอะไรพวกเนี้ย โอเคตัวถังภายนอกแม่งกิฟไว้ผ่านไว้ ได้อยู่เว้ย มีรอยแค่นี้ นิดหนึ่งนอกนั้นไม่มีเลย 1.25 ล้านน่าโดนมาก นะครับเราจะต้องมาดูภายใน โอ้ ร้ายว่ะ benz ยังไงมันก็คือ benz นะ125 ล้านแทนที่จะเล่นซีวิกมาเล่นตัวนี้ดีกว่า ดูดิ ไมล์ 67,000 ด้วย โอ้ย หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ โอเคดูเบาะ นี่รถเพิ่งเอามาเลยนะเนี่ย โอ้โห เจ้าของเก่าแม่งแบบผอมจริง เบาะไม่ยับไม่เหี้ยอะไรเลย <laughs> ไม่น่าเชื่อแค่ถึงได้เอามารีวิวไงเชื่อยังว่าผมจะเน้นแต่แบบ รถที่แม่งคัดแล้วจริงๆคอนโซลแม่งไม่มีถลอก เบาะหน้ายังกริบขนาดนั้นเบาะหลังไม่เหลือดิครับ ดูแผงประตูยัดแค่ อุตตะ เจ้าของเก่าไม่มีสังคมหรือ ปี19ปียังใหม่อยู่เลย อุ้ย แน่นอนว่ะ C220D พิมพ์นิยม เย็ดเคฝาท้ายอัตโนมัติด้วยอ๋อแต่เปิดไม่ได้นะครับเพราะมีปุ่มอันนี้ปุ่มเดียว เราไม่ต้องห่วงเลยดีเซลเครื่องของตัวนี้นะแม่งเครื่องสหกรณ์ อะไรมีหมดทุกร้านแล้วเดี๋ยวนี้ ไมล์เท่านี้ไม่ต้องทำหาอะไรแล้วครับเอาไปก็ใช้อย่างเดียวครับ โอ้ แน่นอนว่ะ เออเว้ยพอเราดึงลงมาแม่งก็ลงมาด้วยเว้ย แผงประตูหลังโอ้ยคันนี้แม่ง จบเร็วแน่ๆครับ แล้วเต็นท์เนี้ยเขาดีนะเนี่ยผมเห็นเลยนะว่า คือผมเห็นเคยพาลูกค้ามาซื้อเนี่ยแหละ นะครับลูกค้าก็มาซื้อกับเต็นท์นี้ แล้วทีนี้ตัวรถเนี่ยมันไม่ตรงตามสัญญาพูดง่ายๆก็คือว่า ไม่ตรงกับสัญญาที่เขียนไว้ เขาก็คืนเงินเต็ม 100% คือของพวกนี้แม่งบางที บางจุดเจ้าของเต็นท์เขาก็ คนที่ซื้อเข้ามาเขาก็พลาดกันบ้างพลาดกันได้เป็นเรื่องธรรมดานะคนเราเนี้ยสี่เท้ารู้พลาดนักปราชญ์รู้พลั้ง แต่ประเด็นก็คือพอ เจอแล้วเนี่ย พูดง่ายๆคือพอมันมีประเด็นขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วมันไม่ตรงตามสัญญาเนี่ยเขาก็ตรงตามคำพูด นะครับคืนเงินเต็ม 100% ไม่มีปัญหาเลยเลย จบเพราะฉะนั้นซื้อกับเต็นท์ที่ ตรงไปตรงมาอย่างเต็นท์ ที่ผมคัดมาให้ดูแต่ละเต็นท์เนี่ย ผมรับประกันได้ว่าคุณซื้อรถกับเขาแล้วแม่งไม่มีปัญหาแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นรถผมเองหรือว่ารถเต็นท์ที่ผมรู้จักที่เอามารีวิวนะครับ สุดๆอะคันเนี้ยจบๆเลย โอเคข้างในแม่งเหมือนรถใหม่สัตว์อะ ไม่ต้องมีซันรูฟหรอกมีไปทำไม ร้อนจะตายห่านใช่ไหมครับ ภายนอกแม่งเป๊ะข้างในแม่งเป๊ะ เชี่ยเครื่องเปิดมาโดนหนูแทะนี่กูจะเซ็งมาก ดูดิมันลุ้นกัน ตั้งก่อนเดี๋ยวทำ ไม้กันสั่นล่วงเฮีย นะครับไม่เสียชื่อบางเฟิร์สจริงว่ะคัดมาแต่รถเนียบๆ เฮ้ยคันนี้สวยเว้ย C220 ด้วย พิมพ์นิยมยัดเข้ ไหนดูดิมีหนูแดกไหม ไม่มี นี่อะฟอยไก่ยังเดิมๆ แล้วตัวนี้ไงโช้คธรรมดาไม่ใช่โช้คไฟฟ้าจบ จบเลย ไหนเห็นวันที่กันหรือเปล่า ปึ๊บ ติ๊กเกอร์หายเฮีย ลองดูครับดูครับรถมีโดนมาไหม เขาเรียกว่าส่องยันง่ามตูด อ่ะ จัดสิครับรออะไร สวยๆขนาดนี้ ไมล์ 60,000 กว่า 67,000 ปี 19 125เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้อง ส่องดูดิ อ่ะซีลเดิม เดิมปะวะ ไอ้คนดูเป็นเขาดูรู้โธ่ ปุ๊บ ติดต่อเข้ามาครับ โทรมาไม่รับสายเนี่ย เอาเบอร์โทร add ไลน์ทักเข้ามาได้เลย 093-131-6315 c220d ปี 19 ไมล์ 67,000 ภายนอกเดิมทุกจุด เดิมทุกจุดลมยางยังลมยางเดิมเลย ข้างในแม่ง เบาะหน้านี่ผมให้ 100% เนี่ยคันแรกเลยนะ อ่ะ ไม่เชื่อดูอีกรอบ เย็ดแค่ ดูเบาะคนขับ เย็ดแค่ จบไหม ข้างในโคตรสวยอ่ะ เห็นปุ๊บ รีบคว้ามารีวิวปั๊บ ครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดู SLK กันต่อไปแล้วครับ สวัสดีครับ